โครงการ การยกระดับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและพื้นที่เชื่อมโยง สนับสนุนโดย
ในส่วนของไร่กำนันจุลนะคะเราก็ได้ทำงานร่วมกับเทศบาลในพื้นที่ของเทศบาลเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของขยะ มากๆเพราะว่าก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะแต่มีการแยกขยะแบบถูกต้องทำให้การจัดเก็บขยะเนี่ยมันง่ายขึ้นกำลังจะมีการทำในส่วนของการรับซื้อขยะแปลงขยะให้เป็นมูลค่าหรือเป็นรายได้แต่ในส่วนของขยะเปียกค่ะเราก็เอาขยะเปียกพวกนี้เอาไปเลี้ยงเป็นหนอนอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเรามีจุดวางจุดวางขยะหลายจุดแล้วก็มีการแยกถังมีขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลขยะที่สามารถเอาไปทำอะไรได้มีอยู่สี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายจุดเลยแล้วก็ทำให้มันชัดเจนส่วนใหญ่ก็เอาไปใส่เป็นปุ๋ยที่เขาเรียกปุ๋ยอินทรีย์เพราะว่าเอามารวมๆกันแล้วก็อย่างเช่นพวกใบไม้พวกอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบเสวียนในการที่แบบว่าใส่ขยะพวกเนี้ย นะคะแล้วก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยอีกทีนึงค่ะในส่วนของโรงงาน ตอนนี้ทำอยู่ก็คือโรงงานเนี่ยค่อนข้างใช้ไฟค่อนข้างเยอะ นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราทำในส่วนของโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยการอัตราการประหยัดไฟของเราเนี่ยก็จะประหยัดได้ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าด้วยความที่เป็นโรงงานสาวไหมเรานำโครงการของโซลาร์เซลล์เข้ามาก็คิดว่าน่าจะแบบแบบเหมือนกับประหยัดพลังงานไฟฟ้าไปได้อีก ค่ะก็เมื่อก่อนนะคะก็ทาง ไร่กำนันจุลที่เราได้จัดการท่องเที่ยวเหมือนเชิงการเกษตรเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีรถรางนะคะที่พาเที่ยวชมเข้าไปแต่ว่าด้วย สภาวะเศรษฐกิจของ ในช่วงที่มันเกิดโควิดนะคะแล้วก็เราก็ได้ไม่ได้จัดงานตรงนั้นแล้วก็หันมาทำให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะสามารถทำให้ลูกค้าแบบ walk in มีการเชื่อมต่ออย่างเช่นจากตัวร้านไปที่ mini zoo จาก mini zoo ไปแปลงมัลเบอรี่ที่เราจัดไว้ทางด้านหลังแล้วก็ เดินกลับเข้ามาซื้อของในช็อปก็จะมีประมาณนี้ค่ะ